ค่ะ สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนะคะ วันนี้ก็จะเป็นวันที่ต้องพาเด็กๆนะคะ ไปแข่งขันสารานุกรมไทยที่โรงเรียนวัดโพนะคะ เจอกันนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังจะไป ไปไหน
ไป
โรงเรียน
โรงเรียนอะไร
โรงเรียนวัดโพนะคะ หรือว่าวัดพระเชตุพนนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปนะคะ โอเค แล้วเจอกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินอยู่นะคะ ตอนนี้อยู่ในกำแพงวัดพระแก้วนะคะ เดินกับเด็กๆ เป็นไงบ้าง หันมาหน่อย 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 เป็นไง ไม่เหนื่อยเลย ไม่เห็นมีแดดเลยเนาะ เห็นไหม ไม่มีแดดเลย แต่เมื่อกี้นี้นะคะ แดดเปรี้ยงมากเลยนะคะ แต่ก็ผ่านมาได้ เย็นด้วย เห็นไหม ลมพัด ค่ะ เดี๋ยวก็จะถึงวัดโพแล้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยวค่อยเจอกันอีกทีค่ะ ค่ะ และแล้วก็เดินทางมาถึงจนได้นะคะ เป็นไงบ้างเต็งหนึ่ง เป็นไงบ้าง
เหนื่อยครับ
ไม่เห็นจะดูเหนื่อยเลย ไม่เห็นจะดูเหนื่อย ดูดิ คอ คอมันเป็นเส้นเนี่ย อื้อหือ น้องพาเป็นไงบ้าง
เอ่อเมื่อย
สู้ๆนะคะ ค่ะ เดี๋ยวก็เจอกันอีกทีนะคะ เด็กๆกำลังฝึกซ้อมว่าทบทวนเนื้อหาอีกนิดหน่อยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ หลังจากที่เราปฏิบัติภารกิจเสร็จแล้ว ตอนนี้เรากำลังพาเด็กๆนะคะ มาทำบุญนะคะ อ่ะ ทุกคนเร็วทำบุญเร็ว สาธุ อ่ะ นะคะ เดี๋ยวทำบุญกันก่อนนะคะ โอเค ค่ะ ตอนนี้เราก็ไหว้พระเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะมาสัมภาษณ์เด็กๆ เด็กหนึ่งข้อสอบเป็นไงบ้างวันนี้
อืม
ยากไหม ยากเปล่า ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร พาข้อสอบยากไหม
ก็
จำไม่ได้เหรอ
จำได้
นี่แหละเห็นไหมอ่ะค่ะ หลังจากที่ทำข้อสอบเสร็จแล้ว ตอนนี้เราก็จะกลับโรงเรียน เดี๋ยวพาเด็กๆไปกินอะไรระหว่างทางก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันที่โรงเรียนเลย ค่ะ ตอนนี้เรากำลังกลับโรงเรียนนะคะ ใช่ไหมเด็กหนึ่งกลัวเหรอ นี่นะคะ ตอนนี้เรานั่งเป็นรถตุ๊กๆนะคะ อ่ะเดี๋ยวจะไปหาอะไรกินแถวท่ามหาราชกัน โอเคค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
ทำอาหารแล้ว
ท่ามหาราช ท่ามหาราชมาอะไร
มาซื้อเคฟกิน
มาหาอะไรกินนะคะ แต่เจอแต่เคฟ อดเลยวันนี้อดได้กินบอลเลย บอชอบอชอ บอกแล้วต้องจริงจังกว่านี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะกินเคฟกันที่นี่ก่อน แล้วก็เดินเข้าโรงเรียนนะคะ นี่ นี่ อ่า ค่ะ ตอนนี้นะคะก็ได้ของที่ต้องการแล้วนะคะ ตอนนี้เด็กๆบอกว่าไม่ต้องง้อบอชอนเลย เป็นไงอร่อยไหม อร่อยไหม กินด้วย ค่ะแล้วตอนนี้เราก็จะกินไปเดินไปนะคะ โอเค เดี๋ยวเจอกันที่โรงเรียนอีกทีค่ะ บ๊ายบาย ค่ะ และตอนนี้ก็ถึงโรงเรียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ มาถึงประมาณ สิบเอ็ดโมงเกือบครึ่งแล้วนะคะ ก็เป็นเวลาที่เด็กๆจะต้องทานข้าวในระดับโรงเรียนประถมนะคะ เดี๋ยวปล่อยเด็กไปทานข้าวก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะเดี๋ยวตอนนี้เราก็จะ อาบน้ำแล้วนะคะ เพราะว่าอากาศร้อนมากนะคะ หลังจาก อาบน้ำเสร็จเราก็จะมาตัดคลิปนะคะ วันนี้มีคลิปหลายตัวเลย อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย